ล่อ jaar ล่อน吧ฟาร์ดที่นั่วฟาร์ดาฟฟาร์ดที่นั่ว Laura เกือเบลุ่ need -ข้ dzie Hitler โอ้เจ็บเจ็บโนะอ้ช็อตเนี่ยนะเจ็บมาไฟร์ในห้องโอ้โหสัตว์เอ้ยทำไมไม่แล้วจะเจ็บอยู่นะตาวนาย,ยัางเจ็บนะอ่ะไอปืนผมบ้าพี่ออม <laughs> โดนไว้ต่างมาเล่นอีก <c oughs> ต่างนี้โดนเล่นแน่เลยสัตวสมาแล้วมาแล้วดีบอลดีบอลตัวอะไรเนไอ้เหี้ยดีอีกแล้วไอ้สัสโ <c oughs> ดนระเบิดอยู่ไหนสัตว์ระเบิดหมดแล้วได้ยินเสียงแล้วหลังแท่นหน อ่าน่าบอเราเฮ้ยขอดีๆขอดีสัตว์ไม่น่าบาระเบิดหมดเลยสัตว์เอ้ยเอาพกข้นไปไะมึงอะไอสัตว์น้องสารีอะโมไม่มีเป็นาเด้งนาเด้งไอ้ไอ้ไอ้หอกหก็สุดที่หมดแล้วะเนี่ย ตังไปเล่นเลยเฮ้ยเงาเห้เ bon, ้โดนนโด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 นดนโดโดโดดนโดนโดนโนโดน้ดนโดนโดนนโดนโดนโดนันตดนนมีโนโดนนดนด